ฮัลโหลสวัสดี อยู่ผมดีเจ FahRenheitZ และนี่คือรายการ SecondzCastGaming Hello สวัสดีอยู่ผมดีเจ FahRenheitZ วันนี้นะครับเราจะมาทำฟาร์ม
Hi
NPC นะครับ
A B C N P C
นี่คือรายการ Second Cast Gamer
โอ้เกือบเกือบ
Gaming อ่า
เกือบแล้ว
นี่บ้านโตโตเสร็จแล้ว เทสุด
ต้องมองไกลๆด้วยนะ
ๆมองใกล้ๆไม่เท อ่า ตามอย่างนั้นแหละเออ อะไรวะ
ฮะ อย่าพูดอะไร
ไม่รู้ลืม จะพูดแล้วก็ลืม
อย่าลืมบทตัวเอง ปาใน วี ซี อ่ะ
ไม่รู้ลืมแล้วเดี๋ยวจะถึงที่ก็รู้เองอะ
อะไรวะ
เนี่ยดูซิจะมีมีกี่ตัวเนี่ย เอ้ยมันเป็นผู้ใหญ่แล้วเว้ยตัวที่เราเห็นอันนั้นอะ <laughs> มันโตมันเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว โอเคโอเคคุยกันได้
อ่ะ
อ่านะครับเดี๋ยว เดี๋ยววางไว้อย่างงี้ก่อน โตโตวางต่อไปให้สุดเลยเท่าที่เราถ่างไว้ อืม
ให้สุดเลยนะ
เออ มันต้องวางอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวนะเออเดี๋ยวมันจะออกมาหรือเปล่า เนี่ยมันต้องเว้นไว้ประตูเป็นช่องๆเงี้ย เฮ้ย ทำไรนี่
เฟล
นี่ นี่บล็อกที่คือบล็อกที่จะวางประตู นี่ เฮ้ยพอพอตรงนี้พอตรงนี้เสร็จแล้วเลี้ยว อ่าตรงนี้เราจะทำเป็นสองประตูแล้วกันเพื่อความเท่ เออเออเออ
ที่ต้องทำประตูให้เยอะอย่างนี้เพื่ออะไรฮะ เพื่ออะไร
หลอก NPC ว่ามันเป็นบ้าน NPC ครับ
ทำเพื่อใครแล้วไงต่อ
ทำเพื่อมันนะครับ แล้วก็อย่างนี้ครับมันจะเป็นอย่างนี้ตรงนี้คือประตู เราก็วางยาวไปเลยนี่
สุดเลยนะ
วางยาวไปเหมือนเดิมเออสุดที่มันต่อกัน อ่า เราก็ได้รูปร่างที่หน้าตาเหมือนใคร ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง อืมกระโดดวางก็เร็ว อ่าเห็นไหมมันจะพอดีเอ้ยมันมันไม่พอดีวะ มันเล่นไปตรงนี้ เออเดี๋ยวทำประตูเดี๋ยวก็รู้เอง
ดีไหมอ่ะ
แล้วก็สร้างขึ้นมาสองบล็อกครับเดี๋ยวจะปล่อย NPC ออกมาละ สร้างขึ้นไปสองบล็อกครับ เดี๋ยวฝากหน่อยนะ อ่าตรงนี้เราจะขุดออกเป็นประตู เออเดี๋ยวทำรั้วดีกว่า <laughs> ก่อนที่มันจะวิ่งหนี
วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีวิ่งหนี รู้สึกคำว่าวิ่งหนีนี่คุ้นๆนะฮะ ใช่ไหมครับ
ฮะ
คำว่าวิ่งหนีรู้สึกมันจะคุ้น
อ่า อ้าวจะว่างนี่ครับ
วางไงอะ
ก็วางขึ้นไปสองบล็อกครับ
ไอ้ข้างในอะนะ
อ่าฮะ เออเดี๋ยวนะเราทำกี่อันดี ประตู หนึ่งสองสามสี่ สี่อันนี้ประตู เอ่อ อ่ะ เป็นประมาณนี้นะกำลังดี อืมประตูใหญ่ จึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่วางโครงไว้ให้โตโต้ทำเนาะ เฮ้ย วางวาง หนึ่งสองสามสี่ อ่ะ โคโบนี่มันต้องกลัวหมดใช่ไหม
โหไร้ขีดจำกัดอะ <laughs> ยิ่งกว่าเครื่องปั๊ม
โอเค เราได้มาสามห้องแถว
Infinity
เดี๋ยววางรั้วก่อน นะ
โอ้ย
ต้องเดินแถวนี้ต้องระวังแขกตัดทีนี้นะ
ตีออกไปเลย NPC แม่งโง่
เดี๋ยวนะรู้สึกรู้สึกฝนจะตก ท้องฟ้ามืดครึ้ม ทะเลทรายมอนมอนเกิดไหมครับเนี่ย
เกิดฮะทางฟ้ามืดก็ต้องเกิดเป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของมอนนะฮะ
เหรอ
จะเกิดเยอะเกิดน้อยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อันนี้ผมก็ไม่ทราบเช่นกัน
โอ้ยตรงนี้ ตรงนี้ต้องมานั่งถางอีกแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนั่งถางภูเขาก่อนแป๊บนึง เอาละครับตอนนี้ เราตกลงกันแล้วว่าวันนี้จะทำสองอันก่อน เฮ้ๆ ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ดิ เออตามมันแหละ
นะ เออ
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 ว่ามันเยอะเกินไปเรา สามารถ ทำภายใน รอบเดียวหมดได้นะอีอี
กรรม
นี่ตอนนี้โตโต้เริ่มเจาะประตูแล้วครับ เนี่ยเราก็นั่งวางรั้วไปแล้วปล่อยมันเดินเล่นอย่างสบายใจแต่มันก็มืดแล้วอะ ซอมบี้มันจะมานั่นไหม
มันก็สร้าง snowman ข้างๆเฮ้ยทะเลทรายสร้างไม่ได้นี่หว่าร้อนนะ ได้ปะวะ
สร้างได้ มั้ง
เพราะมันเคยลองมาสร้างที่เน็ตเลยมันสร้างไม่ได้
เอารั้ว สร้างเนเตอร์เคียสร้างทีแม่งตายเลย
เออเออเออเจ๊
ตัวแม่งร้อน
ร้อน ร้อนจัด
ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เหมือนเดิมครับมันจะมืดๆหน่อย โอ้เห็นตาแดงมาแต่ไกล
สู้เขา
เดี๋ยวเข้าไปทำในบ้าน
สู้เขานะเคนชิโร่
เดี๋ยวเนื้อปักท็อตไว้ก่อนเดี๋ยว creeper มันระเบิดอีก โหแต่ปักท็อตในตอนฝนตกนี่มันรู้สึกเท่จริง ออร่าเยอะจัด
มัดภาพสวยฮะ
งืมงืม อ่าตรงนี้เราก็ อย่างนี้ไปก่อนละกัน อุ้ย อุ้ยอู้เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ปักทอดก่อน แม่งซูมแม่นเหลือเกินนะพวกนี้
เขาคือชรีมกันดั้ม
อะไร
ต้องเปลี่ยนเป็นไลนิ่งนะไลนิ่งยิงปืนแม่น ชาร์จพลังจิต แม่ตอนใหม่อย่ามาเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เป็นนิ่ง
รู้ไว้พอเนี่ยมีไม้ไหม
นะกูบอกให้กูเก็บกูบอกให้เอามาด้วยไม่เชื่อกูไง
หมด <laughs> ไม่พอ ไม่ได้ใช่
แม่งก็เสื้อคาคาประตูประตูรั้วไปสามสองนะ
กดผิด ไม่เราใช้โคโบแทนไปก่อน เฮ้ยคราวนี้ก็ปล่อยแม่งเดินเล่นตามสบายเลย ปักทอช
ทอชเดี๋ยวนะ
โอ้ยเดี๋ยวแม่งเดินชนตายแขกตัด จะลำบากเปล่าถ้ามันลากทำไม อืมอืม เออ อ่ะเดี๋ยวไปวางประตู โว้วพื้นเริ่มมาแล้วเหรอ
ตรงไหนที่กูไม่ตีพื้นออมก็ตีเองแล้วใส่เองเลย
อ่าเราก็วางประตูในลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่รู้กี่ประตูก็วางๆไปเถอะไม่นับ
ไม่เตียว
ให้มันเยอะเข้าไว้ ประสิทธิภาพได้เป็น level max
ดูแมชด้วย
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบตอนเสร็จดีกว่าอย่างนี้ท่าทางยังมืดๆไปหน่อย ทำไรอ่ะ เว้ย วิ่งหนี อ่ะตอนนี้เราไปเอาซับโอ้หลังคามาแล้วครับตอนนี้ เราไปเอาทรัพยากรเพิ่มมาครับตอนนี้ ไม่พอ แหมไหนเป็นไงบ้างข้างใน
เดินมาหมดแล้ว
เรื่องไปหมดแล้วเหรอชามานี่ เดี๋ยวมีเนื้อซอมบี้ด้วย เหมือนมีซากคนตายอยู่แถวนี้งองอ
เดินเดินไปไหนก็ไม่เจอประตู
ตูอย่างนี้แหละมันได้เกิดเยอะ มาหมดดี นี่ถอดปากไว้เงี้ยเพื่อมันจะไม่เกิดข้างใน
แล้ว แล้วไม่ใช่อะไรคนทำแม่งคนทำแม่งก็เมานะเว้ยเมาประตู
ถ่าน ทำไม
ฮะเยอะ
เอ้ยนี่ไงมันจ้องหน้าแล้วเดี๋ยวมันน่าน่าได้อีกตัวแหละ นะยืนจ้องหน้ามันอยู่ในบ้าน ตอนนี้เราจะเพิ่งไปเสือกแต่เราต้องทำบ้านให้มัน เอา ตัวลูกนี่รู้สึกจะเป็นสีผ้าคลุมเอ้ยที่มีผ้าเปื้อนสีดำมั้งถ้าไม่ผิด ใช่ไหม
อ่ะ
เจ้าตัวเล็กตัวนั้นอะ ที่มันเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่
เขาได้เติบใหญ่แล้ว
เดี๋ยว เราจะลบประตูของเก่าไป โอเคบ้านเราเสร็จคอนโดไปแล้วครับหนึ่งคอนโด ต่อสองแล้วก็ได้โตโต้ อยู่ไหนอะ
อ่ะนี่ไง
เย็นมาแล้วเว้ย มาดูซีแรกอะไรได้บ้างงององอ
โอ้ หนังสัตว์
โอ้ยทุเรศตัวเนี้ย งอ โอ้โหเอฟฟิเชียน <laughs> แต่ราคาไม่ค่อยจะขำอะไร
ทำไม
เอ็มเราหกสองเม็ด โอ้
ตีเองอะ
อ่าเอาละครับตอนนี้ได้มาสองหลัง เช็คจำนวนประชากรกันมีตัวหนึ่ง ตะกี้เห็นอีกแวบๆไปไหนแล้ววะอ๋อนี่สอง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
สอง <laughs> อันนี้สามฟึบฟึบสามตัว สี่ครับนี่มีลูกเกิดมาแล้วตัวหนึ่งนี่ไง ดูครับนี่มีหนูน้อยเกิดมา ง้อ เยอะ
ถ้ากดตี ปิ๊ช
ตายครับ <laughs> เวลาเพชรดีบวก ไหนไหน ไหนดูซิ ทูนสมิธ เฮ้ยนี่ไงซิวทอสเฮ้ย โตโต้ซิวทอสเจอแล้ว
โอ้โห คุ้มว่ะ
โอ้ยผมนี่รีบวิ่งไปแรกแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไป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  ถ่านสิบแปดเอามากองหนึ่งออกมามามา เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราค่อยทำทางเข้ามันอีกทำทางเข้ากันอีกรอบหนึ่ง
ใครคอมเมนต์ได้ผมไม่รู้จริงๆอันนี้ว่ามันเปิดไอ้นั้นออกได้ไหมประตูรั้ว ผมไม่รู้จริงๆแล้วเปิดได้นะเห็นมันเคยเปิดอยู่นี่
เออ เคยตอนไหนวะ
เห็นตอนทำฟ้าแม่งเดินมาปล้นฟาร์มใช่ไหมจะพิจารณาดูดิ
ตอนไหน
ฮะ ที่มันเดินมันเปิดแบบปุ๊บอยู่ดีก็เข้า
เนี่ยมันเชือกหลุด
ผมเห็น
ทานทาน ไม่รู้อะจัดไปเลยสองกองไม่ค่อยได้ใช้ บ๊อบบ๊อบ ไปเก็บทรายก่อนทรายกองไหนวะโตโต
ดูครับ
รู้สึกเยอะ
บ้านมึงเอง
อ๋ออยู่นี่ไง มีแซน แซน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 โตนอยู่นี่ ปั๊บ เก็บให้ดีนะเอ้ยไปเร็วผมต้องไปด้วยกัน
กัน สายสาย
ทรายตรงนั้นแหละ
ไป
แคคตัสยังถือเป็นขยะไหม
ถือว่าเป็นขยะครับ
ไป
เนี่ยไม่เท่ามันก็มีสี่เม็ดแล้วมึงแลกอีกเม็ดเดียวมึงได้ซิลทัดแล้วเนี่ย
ไม่เอาเก็บไว้ ใส่เจอจากดันเจียน เยอะ
อ้าว
เอื้อ
เออ
วิธีแกล้งคนแบบใหม่
เมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดนขังระหว่างกันเลย
ผิดตัน
เออ โคตรกับดัก
โหติดฮังเกอร์วิ่งกระโดด รถหวบรถหวบ
กินเนื้อซอมบี้อ่ะ
โลกอะ เยอะ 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 เยอะเยอะ พาหน้านี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะรู้สึกเต็มไปหมด
รู้สึกตันอยากให้ทำอะไรก็ request
นี่โดดโดดเยี่ยมีทางเข้าเราเว้ย นี่ งอ งอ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  โตไปมันจะแลกอะไรได้วะไหนซิลท็อตอยู่ไหน เจ้าซิลท็อต เจ้าหายไปไหน ตัวนี้หรือเปล่าวะสีขาว เจ้าตัวขาว
สีน้ำตาล
โอ้นี่แข็งจัด เอ้ยนี่ไงง้อดี รีบแลกรีบแลกก่อนนี้มันจะไม่ให้แลกครับ โอ้นี่มันไม่ให้แลกแล้วเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนของ เย่ซิลท็อตละ นี่ดู ตื้อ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  มีตัวใหม่เกิดขึ้นมาไหม
ไปขุดบล็อกหญ้ามาครับ
เอ้ยมันเคยของใหม่แล้วเว้ย ที่ขุดฟอร์จูน โห เหล็กสบายครับงานนี้รอเลยตัวนี้จะจำหน้าไว้ จำหน้าไว้นะตัวเนี้ย โตโต้ ต้องจำหน้าไว้นะ
ใช่ไหม
ตัวโหดตัวโหดตัวโหด ไป ทำอะไรอะทำอะไรอะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอ๊ะนี่เสียงแรกนะ แรกอะไรอะ
คิดไปเอง
เอาอะไรไปแลกอะ ถ่านเหรอ
คิดไปเองหรือเปล่า
ถ่านหรือสองก้อน อ่า เดี๋ยวมาดูตัวแถวๆนี้มัน กระดาษซูการ์เคนปั๊มได้ ตัวลูกยังไม่รู้ฮะ พี่ชิลูกมันวิ่งเร็วกว่าตัวพ่ออีก
ใช่
เฮ้ยมันตอนนี้มันเหลือเหลือกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสอง สองสองสอง สอง สองเหรอตัวตัวใหญ่มีสองเหรอ
แต่เรามีสามเนี่ย
เออมันต้องมีสามมันอยู่ตรงไหนวะอ๋อนี่อยู่ข้างนอก เอามีเนื้อซอมบี้ด้วย <laughs> ใส่มีคนตายระหว่าง ล่าล่าไล่วีซี สว่างไม่พอ
นี่เดี๋ยวมึงต้องวางเดี๋ยวมึงต้องวางไอ้พวก snowman ไว้ตรงมุมแล้วมั้งเนี่ย
วางไว้ทำไม
เฝ้ายามเฝ้ายามไอ้เฝ้ายาม
เออเออเอออ่า สำหรับ part นี้ครับก็มีแค่นี้แหละ ไม่รู้จะสร้างทำไม เท่ <laughs> ไว้แลกของได้นะครับอ่าเท่อย่างเดียว
ใหญ่เชีย
ไอ้สำหรับอันสามนี้ก็วางโครงไว้แล้วเดี๋ยวไว้เข้ามาต่อนอกรอบแล้วกัน
เดี๋ยว อันสามเขามาบอกกันเรา
อ่า
อย่า
ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับได้
อย่า
silk touch มาอันหนึ่งก็จัดว่าคุ้มอยู่
คุ้มคุ้มสุดคุ้มแล้ว
<laughs> ครับนี่มองวิวข้างบนนี่รู้สึกเท่
มองจากข้างบน มันเท่กว่านี้ครับถ้าทำข้างบนเลยสวยๆผมว่านี่ถ้าแบบมันเป็นกลางเมืองแล้วมีน้ำพุนะแจ่มแบบแจ่มแรดเลย
แจ่มอะแจ่มแจ่ม
อ๋อเออตายแล้ว
<laughs> อ่าสำหรับ part นี้ครับก็ มีแค่แหละไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ part หน้าเราไปนี่ดีกว่า ไปไหนกันไม่รู้ช่างมัน
ไปไหน